อุตะก็อตริชชี่หวานอีกแล้ว โพสต์เล็บที่แปลว่า love โอ้โห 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 อะไรจะหวานเบอร์นั้น พออัพ status เลื่อนขั้นแฟนปุ๊บก็หวานปั๊บเลยล่ะค่ะสำหรับคู่รักป้ายแดงแดงอย่างก็อต อิทธิพัทธ์และริชชี่ อรเณศ ล่าสุดทำเอาหลายหลายคนยิ้มไม่หุบอีกครั้งเมื่อหนุ่มก็อตลงภาพคู่กับหวานใจใน ไอ จี งานนี้นอกจากภาพคู่น่ารักน่ารักและแคปชั่นที่ทำให้เขินม้วนแล้ว คอมเมนต์ที่ทั้งคู่โต้ตอบกันก็เรียกว่าหวานวดไต ไล่มาตั้งแต่แคปชั่นของหนุ่มก๊อตว่าห้ามแซวนิ้ว จากนั้นริชชี่ก็มาเม้นว่าเล็บพร้อมอีโมจิปากจู ด้านก๊อตก็เข้ามาตอบอย่างไวเล็บ you ใช่เปล่า ด้านริชชี่ก็ตอบว่า love you too แม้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 อะไรจะหวานหยดย้อยกันขนาดนี้เนาะ